สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ผมอยู่ไฮยูน่า Channel นะครับผมสวัสดีกันตอนเช้าๆวันหยุดนะครับ ผมวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะครับ วันที่สี่ กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมวันนี้ก็อยู่ไฮยูน่า Channel นะครับก็สิได้นำเทคนิคดีๆนะครับ ผมมาตอนมาฝากพี่น้องนะครับด้วยการปลูกผักบุ้งนะครับ ผมเมื่อ เฮาปลูกผักบุ้งนะครับ ปลูก ใหญ่ขึ้นมาได้จักหน่อยนะครับ มันก็จะมีเทคนิคนะครับ การรดน้ำนะครับ เวลารดน้ำต้นผักบุ้งนะครับ ให้เฮาใส่สายยางนะครับ ผมสำหรับผมผมใส่สายยางนะครับ เพราะว่า ใส่บัว รดน้ำมันค่อนข้างที่จะเมื่อยนะครับ ผมตอนนี้ก็ เปิดก๊อกนะครับ สีดเวลาสีดน้ำนะครับ สีดน้ำให้กับต้นผักบุ้งนะครับ ก็คือสีดให้ต้นผักบุ้งมันนอนหลับไปเลยนะครับ ผม อ่าพอเวลาต้นผักบุ้งมันนอนหลับลงไปกับพื้นแล้วนะครับ ผมมันก็จะมีอ่าพวกแขนงนะครับแขนง อ่าตาของต้นผักบุ้งนะครับ มันก็จะโดนแสงแดดแล้วก็เฮ็ดให้มีแขนงนะครับแขนงของต้นผักบุ้งแขนงน้อยๆนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ผมเกิด ขึ้นมาตรงคอตรงใกล้ๆดินนะครับ ผมก็สามารถก็เฮ็ดให้ต้นผักบุ้งเฮา ปลูกสมมติว่าเฮาปลูกหนึ่งเมล็ดนะครับ จากหนึ่งเมล็ดนี่สิได้ต้นผักบุ้งอยู่หนึ่งต้นนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ต้นผักบุ้งเฮาได้ประมาณสองถึงสามต้นนะครับ ในหนึ่งเมล็ดนะครับ ผม อ่าก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคอ่าที่ผมใช้แล้วนะครับ มันได้ผลนะครับ ก็อยากเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังนะครับ ผม ก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ ผมเป็น อ่า แปลงปลูกบักเขือนะครับ ผมเป็น บักเขือยาวนะครับ ผมบักเขือยาวปลูกไว้สิบกว่าต้นเองนะครับได้พอได้กินนะครับ ผม อ่า อ่าเฮาก็จะใส่นะครับใส่อ่าถุงนะครับ ถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกที่ อ่าที่เหลือใส่แล้วนะครับ เอามากรอกใส่ดินนะครับ เนื่องจากตรงบริเวณตรงนี้มัน หญ้ามันหลายนะครับหญ้ามันค่อนข้างหลายนะครับ ผม ถ้าเกิดว่าปลูกลงดินนะครับ มันก็จะไปแย่งอาหารกันนะครับ ผม อันนี้เป็น บักเขือยาวนะครับผมตอนมือแรกนะครับมันหน่วยหน่อยๆนึงอันนี้สองมือสองมือผ่านไปแล้วนะครับผม มันก็จะหน่วยโอ้ใหญ่เร็วครับผมใหญ่เร็วดีบักเขือยาวยอมรับเลยนะครับผม อ่าพอได้อยู่ได้กินนะครับผมปุ๋ยที่ใส่นะครับก็เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้งัวนะครับผมขี้งัวยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะครับผมเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อ่า ครับเบิ้งนะครับผม พอได้กินเนี่ยพี่น้องนี่ครับพอได้กินแล้วครับนี่ครับ นี่ ครับ เนี่ย เนี่ยหลายหน่วยอยู่นะครับผมมีหลายหน่วยอยู่นะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่ สารเคมีป้องกันแมลงอิหยังนะครับปลูกไว้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่ ปุ๋ยนะครับบ่เป็นขี้งัวกับขี้หมูนะครับให้มันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับสิมีประโยชน์กับพี่น้องป้องปายเฮานะครับบ่น้อยก็หลายนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปแบบชิลๆสบายๆนะครับสำหรับคลิปฮาๆนะครับก็เป็นไว้คิววันหลังนะครับมันมีขั้นตอนนะครับค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับการตัดต่อการตั้งกล้องการเขียนบทอิหยังนะครับผม ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่าก็ยากส่ำใดก็ จะมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผม ก็ หวังว่าสิมีประโยชน์นะครับบ่น้อยก็หลายนะครับสำหรับวิดีโอมื้อนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผมเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเวลาเบิดเบิดเวลานะครับต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ